เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาเจอกันกับผมนะครับ วันนี้จะมา แจกนะครับ แจกอะไร Point Blank ก็น่าจะเป็น mod อยู่แล้ว นะครับ คงไม่เข้ามาแจกยศหรอกมั้งนะครับ ทุกคนมีเฮนะถ้าผมแจกยศเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาแจก mod ไปดูกันว่าเป็น mod อะไรนะครับ ขอย้ำว่านี่คือ Point Blank Thailand นะครับ ไม่ใช่ Point Blank Online นะ อันนี้ mod นี้เราแจกไปแล้วนะครับ
Headshot. Chain headshot.
นี่
Triple kill.
ลูกหมดลูกหมดลูกหมด
Chain killer. Chain killer.
นี่มา รีวิวยิงบอทหรือว่ามาแจก mod เนี่ย นี่ ผมแจก mod นี้ มาทดสอบดู ไอ้ระเบิดครับดู ไอ้
Chain killer.
เป็นไงล่ะ
Headshot. Chain killer.
ยืนให้ยิงไม่ยิง วันนี้ยังไม่พอครับ นี่ เป็นไง มีถัง
Chain killer.
โอ้โห มีถังเบียร์แล้วครับ K-400 แล้วก็ smoking นะครับ smoking ระเบิดควันนะครับ
Headshot.
เป็นถังเบียร์
Chain headshot.
สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนะครับตรง description นะครับ ก็ นี่แหละ มันอาจจะ ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่า
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ยิงยาก มันน่าจะเอาปืนบอดได้เนาะ
Chain killer.
โอ้โห ฟันเท้าหน่อยก็ไม่ได้ นี่
Headshot.
เอ้ครับโหดเปล่านี่ เบียร์ แต่ว่าฟัง <laughs> มันบังนิดหน่อยนะครับ นี่ แต่ก็พอเห็น
Triple kill.
เฮ้ย จะออกไปแตะขอบฟ้า โอ้ลอยเลยเฮ้ย
Headshot.
นี่ นี่ครับ สวยจริงๆครับ
Headshot.
เดี๋ยวมอดถังเบียร์อีก จะเอาไปทำอีก
Chain headshot.
เป็นอีกมอดหนึ่งนะครับ เราดูกันว่าจะเป็นมอดอะไร
Chain headshot.
รับรองว่าจะเท่แน่นอนครับ
Chain killer. Chain killer. Chain killer. Headshot. Chain killer.
ชิค อะไร ปืนโหดผมไม่ใช้ครับขี้เกียจซ่อม
Headshot. Double kill. Triple kill.
โดดใส่เราเลยนะ ไม่โดน
Chain killer.
นี่
Chain killer.
เล่นไม่โหดนะครับ
Headshot. Chain headshot. Chain killer.
หัวปักเลย
Chain headshot.
เวลามันช่างยาวนานเหลือเกิน โอ้โห กำลังจะยิงโดนหัวเลยเมื่อกี้ ลอยไปเลย ไม่โดนใครทั้งนั้น
Headshot.
โอ้ยิงทะลุเป็นไง เฮ้ย ดูดิครับ สวยดี ก็สำหรับคนไหนที่กลัวนะครับ
Chain headshot.
ว่าจะโดน แบนหรือไม่นะครับ
Chain killer.
ลงมัดแบบนี้ยิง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  ถ้ากลัวนะครับ แนะนำว่า 1 ไม่ต้องลงก็ได้ 2 สมัคร ID นะครับ เอายศเด็กอะยศเล็กอะ
Blue team win.
เอายศเล็กอะ เข้ามาลองเล่นดู ถ้าไม่มีปัญหาค่อยเอายศจริงยศของคุณที่เล่นปัจจุบันน่ะ มาเล่นก็ได้ถ้ากลัวนะครับ แต่ถ้าไม่กลัวก็เหมือนผมอะ <laughs> เอายศแบบ ที่เล่น เล่นอยู่บ่อยๆยศที่เอามารีวิวมอดบ่อยๆก็ นี่แหละ นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับ ถึงแม้อาจจะน่าเบื่อ น่าเบื่อนะครับ <laughs> แต่ทุกคนนี่ของฟรีนี่ เรียกเลยนะครับ ใช่ไหมของฟรีนี่ เรียกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ สามารถดาวน์โหลด mod ได้ใต้คลิป นะครับ หรือตรง description นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you again ในคลิปเจอดาวเทียม